ชม วันนี้ผมจะมาสอนยิงหัวนะครับ วิธีการยิงหัวเป็นรูปตัวของผมไม่ใช่สุด นี่นะ ก็คือดึงล่างนี้ นี่นะดู อย่างเงี้ย แบบดึงอะ อย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมเนี่ยตามใน ส้มๆเนี่ย อย่างเงี้ยเป็นตัว C เนี่ย C ขวา C ซ้ายก็ได้นะนี่เดี๋ยวผมยิง C ขวาอยู่ C ซ้ายดิ C ซ้ายผมจะไม่ค่อยชอบ สุด มันจะยิงหัวไม่ค่อยได้นะ C ผมจะใช้ฝั่งนี้นะสูตรตัว C นี่นะ ตัว C กับหลังนี่เป็นอย่างนี้นะ แล้วเวลาผมยิงผมก็จะ เนี่ยมันจะติดหูมันจะติดแดงรอบเลย ที่ ผมสอนยิงแล้วก็นั่ง ถ้าอยากยิงให้ครบไปเลยก็ ยิงแล้วก็นั่ง ยิงแบบ ยิงพร้อมกันกับนั่ง ปุ่มที่ผมปรับ ก็จะ ผมไม่ค่อยผิวผมไม่ค่อยเก่งแต่ผมไม่ค่อยผมเก่งเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมไม่ค่อย เก่งผม ดูนะ นี่คือ skill ที่ผมใช้อยู่นะ นี่น้องจะสอนยิงปืน Desert นะ Desert มันมี Desert แต่มันไม่ยิง แต่ผมก็พอยิงได้ นะ ผมไม่ค่อยคมนะ แล้ว Desert ยิงหัวได้ก็ได้เลย ยิงหัวได้นะ ใช่อะมันไกลๆอ่ะให้เรา กดที่ตรงนี้เลยนะนี่ตรงนี้แล้วเราก็ดึงขึ้นไปเลยนะด้วยผม มันจะวะ ต้องดึงเบากลางๆอะนะ ต้องดึงเบาอะนี่ เอาใหม่เอาใหม่ดึงเบา กลาง กลาง ดึงกลางๆพอ ขึ้นนิดนึง ประมาณนั้น ขึ้นนะ กระตุกขึ้น กระตุกขึ้นนิดนึงนะ นะ เดี๋ยวไกลนะ ยังไม่เปิดอ่ะ ดัน ดันขึ้น ผมสอนให้ดูดันขึ้น ต้องอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะถ้าดันขึ้นอ่ะ นะ นะ มันจะเดือดหัวเลยนะ พอดีมันกระโดดแล้วมัน นี่ไม่เก่งนะ ปุ่มที่ผมปรับก็จะมีประมาณนี้ การตั้งค่าเหรอ ไม่ดูแค่นี้ ให้ดูเต็มๆเลยนะ ผมปรับประมาณเนี้ยนะ นี่ อันแรก 100 อันที่สอง 100 อันที่สาม 98 อันที่สี่ 68 อันที่ห้า 0 มุมมองอิสระ 21 แค่นี้แหละ จะคมแค่สองควงนะ สองควงมันจะคมนะ การตั้งค่าผมมันเน้นสองควง ไม่ได้เน้นดีเซิร์ต ดีเซิร์ตก็พอยิงได้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ 20 ซับนะ ก็คืออย่างนี้นะ ดู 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 ติดแดงนะ ตัวนึงก็ถ้าทำใกล้ก็ได้เหมือนกันนะ จะเลยหัวไปหน่อยนะ มาดูอีกปืนหนึ่งกันบ้าง ปืนที่มันจะเป็นแบบ ไอ้ตัวปืนเนี่ยแหละ ลองวงนี้ไปเลย ไอ้ปืน SVD นะ สองปกติมา SVD ผมว่า ใช้สูตรเหมือนเดิมอะไร ระยะใกล้ ระยะไกลใช้สูตร C หมดนะ แต่ถ้าบางปืนใช้สูตรหนึ่ง กดที่ตรงนี้เลยนะ เนี่ย กดเข้าไปฮะ แล้วก็เบาๆ แรงมาก เบาที่สุดเลยอะ ต้องแบบเบาๆเลยอะ แบบเบาๆ แบบเบาๆเลยอะ คือคุณต้องเบามากๆ แล้วคุณก็ต้องแม่นมากๆด้วย ถ้าคุณอยากเล่นระยะไกลเลยใช้สูตรผม แล้วมันก็จะเลยหัวอยู่งั้นนะนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดูสูตรแรก ตัว C นี่นะ เวลาตัว C ก็อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นสูตรแบบเลเซอร์ดีกว่านะ นี่วงกลมอย่างนี้ แล้วก็มันก็ดึงขึ้นนะ นี่ผมวงกลมให้ดู แล้วก็ดึงขึ้น คนที่สอง ยึบ วางนิ้วไว้ที่ตรงนี้ วงกลมให้ ท่านผู้ชมดูว่าไม่ออกนะ คือสูตรที่หนึ่ง วงกลม วางนิ้วไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ <coughs> อันนี้คือสูตรที่สอง ระยะไกล วงกลม ขึ้น แค่นี้นะ แต่สูตรที่สอง สูตรระยะไกลนี่คือมันต้องแบบวางมือเบาๆหน่อยนะ มือมันก็ต้องดึงขึ้นแบบตรงนี้ก็ ดูดิ นี่บอกว่าแบบแรงๆอะนะ แบบดึงแรงๆอะ มันก็จะเลยหัวตลอด มันก็จะไม่เคยโดนหัวเลยนะ มาดูว่าผมดึงเบาๆ แล้วมันจะโดนหัว สูตรที่ง่ายกว่า ธรรมดาเลย แต่ไม่ต้องกด โอ้ย หัวตึง เอ๊ะ นะครับผม ก็แบบยิงติดหัวแล้วนะ ไม่มีขาแล้ว XM8 ก็ได้นะ นี่เดี๋ยวผมไปเอา XM8 มาให้ดู ผมชอบเล่นปืน XM8 กับ UMP นะ XM8 ก็ใช้ยิงระยะไกลนะ XM8 ต้องยิงระยะไกลอยู่แล้ว นี่ว่ามันจะแบบ อ๋อ รีเสิร์ช มาดู UMP กันบ้าง นะ ระยะไกล ปะ ผมไม่เคย หัวบ่อย ระยะใกล้ก็คือ ตัวนี้ไม่ได้เลยนะ ระยะใกล้นี่คือไม่ได้นะปืนเนี่ย ระยะกลางๆมันนะ ได้ทุกปืน ระยะประมาณนี้ ได้หมดเลยนะ ระยะประมาณ ศูนย์ ปืนที่ผมชอบเล่นมากที่สุด ปืนที่วางของง่ายมาก แล้วก็รัวมาก ดูดิ แล้วก็เป็นแดง ต้องใช้แบบสองควง ก็คือ มันเป็นสเปรย์ หัวแข็งนั้นเลยนะ มันใช้ไม่ได้นะ ปืน จบการเรียนสอนเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ก่อนจบ วิธีการยิงหัวที่ง่ายที่สุด ง่ายกว่าทุก บาย